เนื่องในวาระดิถีปีใหม่พุทธศักราช2567ขอรราตนาคุณพระศีรัตนตรัยหมายมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสง์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรรดามีที่เราท่านทั้งหลายเคารพกราบไหว้บูชานับถือรวมถึงคุณความดีที่ได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมงมั่นจะปฏิบัติต่ตอไปในอนาคต จงมาเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปานิสัยตามสรงให้ได้เกิดปัญญาญาณเกิดความสุขเกิดความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยห่างไกลจากอันตรายทาั้งหลายเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิพานธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ กิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการขอพระพุทธโคมกล่าวเราทั้งผองขอพระธรรมเรืองรองส่องทั่วล่าขอพระสงค์ทรงบุญหนุนนำพาทุกชีวาสุขสรร นิรันเธอ